ไบรท์ตันยื่น 40 ล้านปอนด์ล่าตัวฮาร์วี่ย์ เอลเลียต หวังคว้าดาวโรดลิเวอร์พูลเสริมแกร่งเกมรุก วงการลูกหนังพรีเมียร์ลีกร้อนระอุขึ้นอีกครั้ง เมื่อเดอะซีกันไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนาทีมแกร่งแห่งแดนใต้ของอังกฤษ เดินเกมเร็วเตรียมทุ่มข้อเสนอมหาศาลถึง 40 ล้านปอนด์ ราว 1,760 ล้านบาท เพื่อล่าลายเซ็นฮาร์วี่ย์ เอลเลียต มิดฟิลเดอร์พรสวรรค์สูงจากลิเวอร์พูลท่ามกลางความสนใจจากหลายทีมใหญ่ที่จับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด จากวันเดอร์คิดสู่ทางแยกในชีวิตค้าแข้ง ฮาร์วี่ย์ เอลเลียตเคยเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของอังกฤษ นับตั้งแต่ย้ายจากฟูแล่มมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปี 2019 แต่หลังจากการมาของ Florian Wirtz แข้งฟอร์มแรงจากบุนเดสลีกาที่เพิ่งถูกลิเวอร์พูลคว้าตัวมาหมาดๆอนาคตของเอลเลียตในสีเสื้อหงส์แดงก็เริ่มสั่นคลอน แม้เจ้าตัวจะทำผลงานได้ไม่เลวในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยยิงไป 5 ประตูและทำ 3 แอสซิสต์จาก 28 เกมในทุกรายการ แต่โอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอเริ่มกลายเป็นคำถาม โดยเฉพาะเมื่อต้องแข่งขันกับผู้เล่นระดับท็อปหลายคนในแดนกลางของทีมไบรตัน จุดเริ่มต้นใหม่ที่ใช่ การเล่นกับไบรตันอาจเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดของเอลเลียตในเวลานี้ หากมองจากแนวทางของสโมสรที่เน้นการพัฒนาแข้งดาวรุ่ง และกล้าปล่อยให้ผู้เล่นอายุน้อยมีบทบาทในเกมใหญ่ๆ ภายใต้ปรัชญาเกมรุกที่ชัดเจน ซึ่งดูเหมาะกับสไตล์การเล่นของเอลเลียตเป็นอย่างยิ่ง ไม่ใช่แค่ไบรตันเท่านั้นที่ให้ความสนใจโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ นิวคาสเซิล ยูไนเต็ด และแอสตัน วิลล่า ต่างก็เคยมีข่าวพัวพันกับเจ้าหนูรายนี้ ทว่าณเวลานี้ยังไม่มีทีมใดยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ ยกเว้นไบรตันที่กล้าหาญเปิดเกมรุกทันทีด้วยเม็ดเงินก้อนโต ลิเวอร์พูลยังไม่ตอบแต่ทุกสายตาจับจ้องหงส์แดงลิเวอร์พูลยังนิ่งกับข้อเสนอ 40 ล้านปอนด์จากไบรตัน โดยมีรายงานจากอีฟนิ่งสแตนดาร์ดว่าสโมสรยังอยู่ระหว่างการพิจารณา เนื่องจากเอเลียตยังถือเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพ และสามารถเป็นอนาคตของทีมได้ ขณะเดียวกันการนิ่งเงียบของลิเวอร์พูลอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการรอข้อเสนอจากทีมอื่นๆ ที่อาจยื่นตัวเลขที่สูงกว่านี้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เพราะหากมีการเปิดศึกแย่งตัวกันจริง ราคาของเอเลียตก็มีโอกาสทะยานขึ้นเกิน 50 ล้านปอนด์ได้ไม่ยาก บทสรุปกำลังใกล้เข้ามา ในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ การย้ายทีมของฮาร์วี่ย์ เอลเลียตอาจกลายเป็นหนึ่งในดีลที่น่าจับตาที่สุด ไม่ใช่เพราะตัวเลขมหาศาลเพียงอย่างเดียว แต่เพราะนี่คือการเปลี่ยนผ่านสำคัญของดาวรุ่งที่กำลังจะกลายเป็นนักเตะระดับแนวหน้า หากดีลนี้เกิดขึ้นจริง ไบรตันจะได้แข้งพรสวรรค์สูงมาเติมเต็มเกมรุก พร้อมพาทีมไล่ล่าความสำเร็จในพรีเมียร์ลีกอย่างจริงจัง ส่วนเอเลียตเองก็น่าจะได้โอกาสพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งกับทีมที่เชื่อมั่นในศักยภาพของเขาอย่างแท้จริง ตลาดเปิดแล้ว ทุกการเคลื่อนไหวมีความหมาย และเรื่องของเอเลียตก็อาจเปลี่ยนเกมได้ทันที